ดันเขา ตอนนี้ขอกล่าวในเรื่องสังเวียนก่อน พอได้ฟังจังคนหำคะนิ่งดูบาง ตัวของนางไหลสู่ไหลทั่วจนมัว มน บ่ทันว่าสำนึกตนเกิดเป็นคนที่มืดมัวสอนได้ก็บ่ฟัง
เฉลยก่อนและฟังผู้ฟังเรื่องอย่าเคืองโอ ฉันสิขอสาธกต่อเติมตามเรื่อง นางมีอ่อนผู้เป็นเอื้อย นิสัย
เกี่ยวกับเกี่ยวแน่
คือน้องพี่ คือน้องนั่นละ
แม่นบ่เอ่ย
อันมันยานาลี มีอยู่หลายหมื่นล้านทั้งการอยู่ หมู่ผู้สาว บ่ได้คิดอยากอายหลายเลื่อนเบื่อ อันมันยาของสาวหลอกใช้หลายสู่ คิดเบิ่งดูได้ ใช้ใดขันตกลง ลงเป็นทาสกามมาลง มันสิคือเสือกมัดตอง สิติงได้ กะบอก ผู้ฟัง
และเป็นสาวก็เดินหาช่วยคนหลัง นิสัยคือกาดำมีมันแย่ลอยยิ้มพินหลอดต่อผู้ชาย ฉันน่ะมีแต่สือว่าบัวลา
จ้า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 
พ่อของฉันก็บอกว่าเป็นไผ มีเอ่ยกับสือว่านี่อ่อนคนสวย
ผู้ใดกับมาทางนั้น
ตัวซื่อๆแต่ว่าตอนนี้นะมันยังมีแฟนอยู่สองคน นั่นก็คือพี่นิรุตและกับคู่ประจาแต่ว่า ตั้งแต่ลำยองต่างทองนะพี่นิรุตก็หายหน้าหายตาไปเลยยังว่าไปใส่ได้ด้วยดิเอ้ย
ว่าว่านี่นะลำยองน่ะคือหอดพี่นิรุตมันบ่เหรอ
แค่นอนนะเนาะ
คือกันกับพี่นีอ่อนเลย พี่นีอ่อนน่ะคือหอดไอ้คมสันเสเหลือเกิน นี่แหละจังพรอำนี่แหละจังกรอำพร
จ๋า
คำสอนผู้สุดท้ายนะ <laughs> นายคำสอน <laughs> เนาะ พวกเธอน่ะขึ้นฮอดผู้บ่าวคือฉันบ่เหรอ
คิดฮอดคิดฮอดแล้วเนาะเลย คิดฮอดบดหีบดตด
ลำยอง ลำยอง ลำยองอยู่เงื่อนบ่ลำยอง
นั่นนั่น
ลำยองอยู่เงื่อนบ่เนาะ ลำยองทำพี่ลำยอง
หมาก็บ่เอ้า
เจ็บไป
พี่นิโรธ พี่นิโรธ
เจ้าอื่นเสียแห้งหลายลำยอง ให้บ้านให้เมืองสิได้ยินไหม
ไอ้ยินก็สิเป็นอย่างเราคนเป็นผัวเมียกัน
ไอเรียนนี้ตำรวจมาสันนิเลย
เอ้า ว่าเรื่องนี้ตำรวจจะไหนหาบอกไปตัวเทียบแท้
ตำรวจจุดผ่านสังกะสี
พี่นิโรธต้องไปบอกเรื่องอื่นดอกบรรลุนี่ ต้องลำยองนะโยแล้วโยอีกพี่นิรุธนะว่าเป็นห่วงลำยองกับลูกในบ่
ลำยอง ตั้งใจฟังพี่ดีดูดีๆเด้อน้อง เมียพี่ เอ๋ย ตอนนี้พี่อยากให้ตำรวจไล่เพราะความผิด บ่แม่นเหียนึงนิดนิ่งเมียเฟียสอน ตกลงตอนโพยไฟความผิดหลายเลยไก่หา ลานั้นเอ้ยลูกในท้องที่ผู้สร้างให้เธอเลี้ยงลำดู อนาคตพี่บ่ฮู้สิเป็นสิ่งดอกสันใด ขอแต่ทางจอมใจให้คอยดูแลเลี้ยง เพียงแต่มาลาน้องบอกลำยอง ไว้ก่อน
สิมาลาไปใส่พี่นิรุธ
ปัดหาตอนพี่ลุง สิคืนบ้าน ดอกลูกเมีย ลำดอง เอ ลำยองน้องลา แต่แต่ลำยองต่างทองลูกของพ่อมา พี่ได้ดูก็คิดหลาย ตาสิเห็นจังไรสิหาเงินอยู่ใส่ไม่ไหวถ้าเลี้ยงลูกเขา พี่ได้รุดก็เลยตัดสินใจ พากันไปปล้นร้านทองมาเสด็จเรียบร้อย ลำยองใจเย็นก่อน คำสั่งคำสอนเอาทองที่เขาไปปล้นได้นะเอามาดีเรื่อง
ฮะ
พอทองไม่เบี้ยเขา
เอาบจงไว้จักหาบาทบ่นี่รู้ พอจักบาทบ่ได้บ่
มันละมาหกสิบบาท หกสิบบาท คือถุงกอบเก็บ ลำยองเก็บทองดีไว้เด้อ ถ้าเกิดว่าก่อนลูกเขาแล้วเอาไปขาย แล้วก็เอาเงินมาซื้อนมให้ลูกเขากิน
เอาเงินไปใส่หนี้ค่าแรก
ลำยอง ที่ดีลูกคือสิมีเวลาแค่ขึ้นดีขึ้นเดียวเท่านั้น อีกจังหน่อยนี่ตำรวจเอาคงสิมาจับกุมตัวไอ้แน่นอนนี่ลำยอง เขาเสียจังไหนลูกของเขา ไผสิเลี้ยงลูกเขาเราประเทศนี้ลำยอง
ลำยองเสียจะไหนดี เสียจะไหนดีล่ะเอ้ย เอาจังสิดีบ่
จะไหนลำยอง
ลำยองนะ ที่เป็นตัวของประจักษ์หนางงว่าลูกในท้องของลำยองน่ะเป็นลูกของเขา ลูกของเขาที่ต้องได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแน่นอนพี่นิรุต
ดีคือกันลำยอง ถึงแม้ว่าพี่ได้รู้สึกเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม พี่ได้รุดกับสีย่อมเพื่อลูกของเขา ไอ้ให้สัญญากับลำยองว่า เบอร์หนึ่ง เฮาสามคนพ่อแม่ลูก จะได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเด้อลำยอง แต่ว่ามื้อนี้แลนนี้ตำรวจมาเมื่อยๆนะ ให้พี่นิรุตชื่นใจจักบาทแน่ ขอนอนนั่งจักสองบึดแน่
โอ้ยหนาซิ่วหนาขวานกะเฮียนเนาะ
เด้อพี่นาง
เป็นผัวเป็นเมียกันนอนนำกันยามใดก็ได้ตัว
จักสองสามยกเนาะ
ไอซี่ปุลา
ไอ้สิไหวบ่ล่ะ
เอ้ยลำยองเอ้ยเนี่ยอ่อนอยู่เงินบ่เนาะ
ตำรวจ
ลำยอง
เสียงเสียงคู่ประจักษ์มาไปรีบบอกแล้ว
เอ้ยลำยอง
คุณประจักษ์ นี่รถนี่รถคำสันนี่โอ้โอ้โอ้แดงโอ้แดงโอ้แดง นี่ลำยอง ว่าว่านี่นะมึงสิตัวคู่ประจักษ์นะว่าลูกในท้องของมึงเป็นลูกของคู่ประจักษ์เป็นบ่หรอ
เอา ท่านบ่ตัวลูกรับย่างสิมีพอดีจะได้ละเอ้ย
อ้าวอีนี่เร็ว เร็วเร็วแล้วก็เร็ว เร็ว
เรื่องคือเจ้าตัว
เอาอยู่เฮือนอยู่ตัวไหนลำยอง ลำยองจ๋า
พี่ประจักษ์ไปจะไหนมาจะไหนก็มาบอกลำยองก่อนในวันสีมาหานะลำยองตกใจหมดเลย
ไอ้ประจักษ์ว่าด้วยความคิดหน่อยคิดถึงเมียสุดที่รักของพี่นี่แล้ว
พี่ประจักษ์มากก็ดีแล้วลำยองมีข่าวดีสิบอก
ข่าวดีข่าวดีอย่างไรลำยอง
ตอนนี้นะลำยองตั้งท้องแล้วได้พี่ประจักษ์
ตั้งท้อง ลำยองบอกอีหลีบ่
เอาอีหลีแล้วนะ
ตามใจผมดีใจน้ำไอ้ได้เด้อบัดนี้ไอ้ก็จะได้เป็นพ่อคนในบัดนี้ไอ้ผมก็จะได้เป็นอาคือกันพี่นางดีใจน้ำเด้อเลย ไอ้คือดีใจในลำยองไอ้ขอกอดเนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องเป็นจังซี่มันต้อง
ถอยก็ได้ถอย
พี่นิรุต
เอา
เดี๋ยว
ลำยองแผ่ทองลำยองเป็นผู้ชายโอ้ยยังอย่าเฝ้าของมาไก่ลำยองเด้อ
นี่แหละคู่ประจักษ์คู่ประจักษ์หูบอกว่าคนที่มันแพ้ท้องน่ะเขาขี้เกียจผู้ชายแล้วสามารถฆ่าผู้ชายตายได้เลยเด้อ
มันเป็นไปไหนบ่ไอ้นี่หวัน
ขนาดเรา
ได้ผัวผมบ่ไอ้นี่หวัน
แม่นแล้วขี้เกียจหมดเลย
ไอ้ประจักษ์ผมมาแล้วมื้อนี้เขาเมื่อสะก่อนเนาะเอ้ยนี่อ่อนเบาตะยานตะยานเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพามาหาเอ้ยลำยองอยู่เนาะไอ้เนาะเป็นจังซั่น ไอ้ขอกลับก่อนก็ได้แล้วลำยองแต่ว่าขอกอดอีกจัง เลยได้บ่
No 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 no
หน่อยเดียวได้หน่อยเดียว
no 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 no
โอ้ยประจักษ์ค่ะ บ่กล้ากอดแล้วกูยันหัวโน่
ลำยองบ่ให้กอด กอดคำสอนแทนก็ได้นะคะ
ปาดกอดห่มอยู่บ่เนาะรุ่นนี่ใส่บังดู เอา
ข้าวกอดพี่นาก็จะไปเกณฑ์ทหารแล้ว บ่เก็บทหารกับสิบวชอืม
เมื่อหน้าจะมาใหม่นะพี่
ครับไอ้ไปก่อนเด้อลำยอง
ไปไป
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เบิ่ง
จุ๊บจุ๊บ
เบิ่งหาดีๆเด้อเด้อ
มันมาขัดจังหวะขัดซะ
ไปไปนอกบัด
พี่นิรุต
ไปไปลำยองไปไป
ไปเร็วไปเร็วออกมาเร็ว
เร็วเร็ว
ลุดลุดออกมา
นี่อ่อน
พงสารออกมาจากโอ่งเดี๋ยวนี้
พอตาเรามากันฟิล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 
โอ้ ย ดาวติ๊กต็อกไง ศูนย์ค่ะ
โอ้
พี่นิรุต
จ๋า
จังสันมานี่นะแล้วพี่จะพาพี่นิรุตนะไปจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ
ฟิลาฟิลาฟิลา
โอ้ยไม่มาจะเขาเห็นอย่างเดียวนี้
ก็ลาไป จัดหนักตัวมาดิ ฟิลาฟิลาฟิลา
ไปแล้วค่ะอาจารย์